อืมนี่กะเพราหมูกรอบ
ใช่
ดูขนาดถ้วยขนาดถ้วย
ครับ
ห่อไก่ปะโถใหญ่ขนาดนี้
ทางเข้าสวยนะเนี่ย ได้มาโซนม่อนแจ่มนะครับ เหมือนแมวผสมกระต่ายอะไรสักอย่างนะ บอกไม่ถูก ครับตอนนี้เราอยู่กันที่อำเภอแม่ริมนะครับ ก็เป็นทางผ่านจะขึ้นดอยกันนะครับ นี่เส้นแม่ริมก็มาเติมพลังกันยามสายในวันนี้นะครับ ยามกลางวันนะครับ มาเติมพลังกันที่ร้านกะเพราถาดเตี๋ยวไก่ส้มตำนะ อ่ะมาทักทายคนนี้ยังก่อน ก็ พอดีมีนัด หมายกันนิดนึงนะครับอ่ะ ทักทายคุณเอียงเจ้า
สวัสดีเจ้านี่ค่ะจะปากันไปแอลดอยไว้ที่ตอนนี้เราอยู่ทางเข้าเส้นที่จะไปม่อนแจ่มเจ้าไปที่แต่เราไปแอลม่อนแจ่มนะเจ้าเราจะเลยไปที่สะเมิงแห่งจุดหนึ่งนะเจ้า
ครับ ครับ อ๋อทะลุสะเมิงเลยใช่ไหม
ทะลุสะเมิงพอดีเรามีนัด
อ่าได้เลย
นัดพิเศษเลยนะคะเซอร์ไพรส์เนาะเดี๋ยวคลิปนี้เราจะเลาะข้างทางกินข้าวดูข้างทางไปเนาะบรรยากาศเส้นทางดอยเนาะ
ครับ ครับ ได้เลย
ไป
ก็เติมพลังที่ร้านกะเพราเขาเรียกสั่งอะไรไปครับ
สั่งก๋วยเตี๋ยวไก่เจ้าแล้วก็ไปที่สั่งพริกแกง
พริกแกงหมูกรอบมา
หมูกรอบ เมนูติร้านมีตำส้มด้วยนะไปที่ทุกอย่างเมนูเยอะมากตรงป้ายนู่นนะคะ เป็นร้านที่เราบอกเคยแวะนะ
เป็นร้านริมทางเลยนะครับ ก็พอดีหิวข้าวเนาะยังไม่ได้กินข้าวกันนะครับอ่ะลูกค้าก็เริ่มเข้ามาในร้านกันละ ราคาตามป้ายเลยนะครับห้าสิบหกสิบ
แอบบุกหลังครัวนิดนึงเจ้าร้านเปิดกี่ปีแล้วเจ้า
ได้เลยครับ ห้าปีแล้วเจ้
ห้าปีละ
ครับ
ลูกค้าแน่นทุกวันเนาะอืมนี่กะเพราหมูกรอบ
ใช่
อืม
นี่คือหมูกรอบของเรานะครับ
อื
อื
ม
ม
อืม แล้วอีกจานเท่าไหร่คะนี่
อันนี้หกสิบบาทครับ
หมูกรอบหกสิบนะคะ
อืม สวยงาม
อืมคุณเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวไก่ทำไมได้เยอะจัง
ขอบอกว่าธรรมดานะเจ้าถ้วยนี้นะห้าสิบบาทดูได้น่องหนึ่งน่องนะคะ
ครับ ได้เยอะมากครับ โอ้กะเพราถาดของจริง
ของแท้นะคะ
อันนี้เราเป็นตามสั่งนะโอ้ได้เยอะนะเนี่ย
อ่าได้เยอะมากสั่งธรรมดาทั้งสองอย่างเลยนะไปที่นี่
อันนี้เป็นอ่าพริกแกงหมูกรอบไข่ดาวครับได้เยอะมากครับ
หมูกรอบ และกรอบของเอี้ยงนะมีตึงข้อไปที่นี่ ข้อไก่ปะโถใหญ่ขนาดนี้
ครับ
มาธรรมดาเด้อน่องมาเริ่มมาเทิม
ทางร้าน ทางร้านบอกว่าให้เยอะทั้งนักท่องเที่ยวทั้งคนในท้องถิ่นเลยนะครับ
ดูขนาดถ้วยขนาดถ้วย
ครับโอ้โห
กินคือมดนะเจ้าอันนี้
ครับ
ถาดกะเพราถาด
อันนี้เป็นพริกแกงถาด อืม
โอ
ได้เยอะครับปริมาณเยอะครับ
้ ลองชิมดูนะว่ารสชาติเป็นไงเจ้า
ได้เลยครับ
ซุปน้ำซุป ต้องชิมน้ำซุป
อ่ะลองดู
อืม อร่อย รสชาติมาตรฐานก๋วยเตี๋ยวไก่ ที่สำคัญไก่เปื่อยๆเลยนะไปที่นะ เส้นนุ่มๆเลยนะปะโถกินให้เสี่ยงเจ้านี่
อื้อหือ
ธรรมดาทั่วอยู่ สำหรับสายกินจุกินเยอะนะคะ ต้องลองอู้ก๋วยเตี๋ยวไก่ลำเนอร์ มาธรรมดาบ่ธรรมดา
ก็ยังอยากกินเส้นนะครับเมื่อวานก็ไปเดินตลาดมานะอยากกินเส้น <laughs> วันนี้ได้กินเส้นสมใจ
อืม
อื้อหือ
น้ำซุปกลมกล่อม อืม เส้นนุ่มๆน่องไก่ใหญ่ๆเลยเจ้านี่ล้วนๆเลยโอ้ ผ่านไปก็ผ่านมา
ครับ
ลองแวะดูนะจ๊ะ เก๊าไม้กะเพราถาด อร่อย
ไก่เปื่อยเนาะ
เปื่อย อืม อืม ชิมของพี่ทิพย์ก่อน
พี่ที่ชอบกินอาหารตามสั่งข้าวราดแกงนะครับ ส่วนพวกนี้ชอบกินเส้นๆนะ
อืม อืม
ได้
อร่อย จะเผ็ด อืม จะพิบ ลำเจ้ารสชาติเข้มข้นกลมกล่อม พริกแกงแบบ อื้อหือ
ปริมาณได้เยอะมาก
ต้องบอกแม่ค้าว่าเผ็ดน้อยนะคะ
อ๋อ
อืม ลำขนาด อืม
อ่ะ ลองดูครับคนนี้ว่าผ่านนะอร่อยใช่ไหมต้องจับแล้วครับ
นี่คือคะแนนเต็ม ลำ เนาะเผ็ดร้อน
อืม อืม
กลมกล่อมมาก
รสชาติดีเลยอ่ะ
นั่น
อืม
โอ้
อืม ได้เยอะแล้วก็รสชาติดีครับอืม
อืม แต่ก๋วยเตี๋ยวนะ ถ้าบะกินเยอะนะ บอกเปิ้ลใส่เส้นหน่อยเดียวนะเจ้า จิ้มน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวอร่อย
อืม
อืม ข้อไก่นี่เราไปที่ล้วนของแท้ก่อนลองลอง
ครับ อืม
ข้อไก่แบบจะอันน้อยนะ อันเบลเลยเบลเล่นอ่ะ <laughs> ผักขอบคุณเจ้า
ครับ
ล้วนเนาะ อืม
เปื่อยๆ กระดูกอ่อนๆอื้อหือ ได้ครับ
เปิ้นว่า signature ร้านเปิ้นก็คือหมูกรอบไปที่
ครับ
ตะกี้ไปดูออเดอร์นะคะแปดออเดอร์นี่เป็นหมูกรอบหมดเลย
โอ้โห
ขนาดข้าวผัดเปิ้นยังสั่งข้าวผัดหมูกรอบเลยค่ะไปที่
โอ้โห
ที่สำคัญลำได้เยอะแล้วก็อิ่มปิ๊กบ้านแน่นอนเจ้า
ครับ
มาอุดหนุนกันได้นะคะ กะเพราถาดเก๊าไม้เจ้า
ราคาไม่แพงเนาะห้าสิบหกสิบบาทเท่านั้นนะครับ
แม่นถ้าหมูกรอบนี่จะหกสิบเจ้า
ครับอื้อหือมาลองกันได้นะครับเราก็เพิ่งมากันครั้งแรกเนาะ
เจ้า ร้านอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่เลยโอ้คนเต็มร้านแล้วนะประเดี๋ยวนี้
ครับ
แอบส่องดูลูกค้าแป๊บแป๊บเต็มร้านเลย อืม
ครับเผลอแป๊บเดียวนะครับรถมาจอดเต็มร้านเลยโอ้โหดีเรามาก่อนนะครับ
อิ่มไวอ่ะ
ครับ
การหนึ่งทุ่มทำตีห้านาที
อ่ะ เดินทางกันต่อนะครับอือหือ
ใกล้สนามยิงปืนเลย
ครับหลังจากที่เติมพลังกันอิ่มหนำสำราญเสร็จเรียบร้อยคุณเอียงบอกว่ากินข้าวต้องกินหวานแล้วตามสไตล์นะครับ
กินข้าวต้องกินหวานเป็นร้านสุ่มอีกร้านหนึ่งนะคะ ที่เราแวะกินนะคะนี่
ครับ
ไอติม
ลุงบุญ
ลุงบุญกะทิสดแต่คุณคุณป้าขาย
ครับ
คุณป้าขายแต่ลุงบุญ
อ่ะเบอร์โทรตามนี้เนาะ
เจ้า
โซนนี้เป็นโซนที่ไปน้ำตกตาดหมอกนะครับเราก็
แล้วก็ทะทะลุสะเมิงได้
ทะลุสะเมิงได้เหมือนกันอ๋อนี่ร้านแบบน่ารักมากอยู่ริมทางนะ
เจ้า
ถึงม่อนแจ่มไปถึงไหนไปได้หมด
ไอติมลุงบุญ
ทะลุม่อนแจ่มก็ได้สะเมิง
สวัสดีครับ
นี่ถ้าเราไปม่อนแจ่มนะถ้าเราไปตังที่ลงที่ลงน้ำตกเมษา
ก็ได้ เจ้า อ่า มันทะลุได้หมด
ได้
ขายมากี่ปีแล้วครับนี่
ก็หาขายได้ห้าหกเดือนนี่แหละ
อ๋อห้าหกเดือนนี่บ่ได้เนาะขายดีก็ครับ
ก็พอได้อยู่
แต่กะทิสดกับเจ้า
พอได้เนาะ ครับ
กะทิสดสมมติละ
ว้าว จะหมดแล้วว่ะไปเทป
อ่าจะหมดแล้วสำหรับขายนะเนี่ยโอ้จะหมดแล้ว
ใกล้ละ ใกล้ใกล้ละ
เอาเลยเจ้า
เอาเอาเอาครับ
เลือกเลือกท็อปปิ้งได้
แสดงว่าขายได้นะครับโซนนี้แสดงว่านักท่องเที่ยวมาเที่ยวบ่อยเนาะ
ใส่ถ้วย ถ้วยหนึ่ง
ครับ
ไปใส่กะอันนี้
ไอติมลุงบุญนะแต่คุณป้ามาขายแทนเนาะ
มันทำเองเนี่ย
อ๋อทำ
อืมอ่ะลองดูนะครับเนาะ
มันทำเอง
ขายกำกี่บาทครับนี่
อันขายกำเศร้าห้าบาทสามสิบบาท
สองห้าบาท สองห้าบาทสามสิบบาทนะคุณป้านะครับ
อ่า
ก็เป็นร้านเล็กๆข้างทางนั่ง ชมธรรมชาติอยู่ตรงนี้นะครับ ครับ โซนนี้นักท่องเที่ยวก็เที่ยวมาบ่อยเนาะเพราะว่าเลยไปม่อนแจ่มก็ได้นะครับ
ใช่
เลยไปแม่ฮ่องสอนก็ได้
อืมไปได้หมด
อ๋อ ครับอืม
ไปน้ำตกแม่สาก็ทะลุ
ครับ
ไปถ้าไปน้ำตกเมษาก็ขึ้นขึ้นนี่
เจ้า
ขึ้นนี่ไปไปพด
ทะลุหมด
ม่อนแจ่มอ้อมลงพุทธ
อ่าอ้อมลง
อื
เออ
ม
ลูกชีด
ขนมปัง พอละไออยากกินนักบ่ได้
เราใส่ขนมปังกับลูกชิดเนาะครับ
ปะโท ที่จริงเป็นเลือกท็อปปิ้งได้สี่อย่างนะสักห้าบาทเนาะ
ครับ สองห้าบาทเท่านั้นเนาะ
อืม หอมกะทิ
เป็นไงเอ่ย
อืม หอมกะทิหวานน้อย ล้ำ เย็นเคี่ยว อืม กินข้าวแล้วมากินหวานนี่ เข้ากัน
อือหือ
มันคนมันจะขึ้นไปเนี่ยนะ ฝรั่งมันเกิดฝรั่งก็ลงมา
อืม
อ๋อ
เมียคนไทยนี่นะเปิ้นขึ้นไปเอียแล้วเปิ้นก็แหว่ลงมาเปิ้นก็มากิน
อืม
เจอเจ้าของร้านแล้วพี่ตีคนหล่อนี่พี่ตีจือลุงบูนนี่เป็นจือใครก็
<laughs> เออเป็นชื่อของพ่อตาพอดีพ่อตาเป็นคนพะเยา
อืม เจ้า
ตำนานก็คือเขาขายไอติมส่งลูกเรียนจบจบปริญญาทั้งสองคน
ค่ะ
ก็เลย รับน้ำลายเขามาต่อ รับ
อ๋อ
สูตร
รับน้ำลายสูตรเขามาต่อแล้วเรามาปรับปรุงให้มันเข้ากับปากคนวัยรุ่นหน่อย
อ่
อ๋อโอ
ประมาณนี้
า
เคก็เลยเป็น
ขอบคุณค่ะ
ก็เลยเป็นไอติม
ที่มาของลุงบุญ
ไอติม
จะไอติมนายตีก็ไม่ได้เจ้าของร้านชื่อตีอ่ะมันก็ไม่ไม่คือไม่คือ
ครับ อืม
มันไม่คือไม่มัน balance ก็เลยเอาลุงบุญแฟนก็เลยบอกของพ่อเขาดีกว่า
ไม่คือนะ อ๋อโอ
โอเค
ครับประมาณ
เคครับ
ขอบคุณเจ้า
นี้
นะประวัติคร่าวๆนะ
เป็นไงรสชาติเป็นไงครับดีไหม
อร่อยอร่อยนี่เป็นห้องว่าบ้านอย่าง
ปังเหียว ขึ้นเส้นปังเหียวขึ้นเส้นซอ ม่อนแจ่ม
อ่า
น้ำตกตาดหมอก
ม่อนแจ่มม่อนแจ่มมันขึ้นได้สองทางอะพี่
แม่นอกมันหลายทาง
ใช่
ถ้ามานี่ต้องมาหมู่บ้านปากเหว
ปังเหียวน้ำตกทางขึ้นน้ำตกตาดหมอก
ปางเหว โอเค
อืมโอเค
เจอแน่นอนนะร้านไอติมข้างทางนี่นะ
เจอครับ
ครับ
ขอบคุณเจ้า
ครับ
อ่ะเดินทางกันต่อเนาะก็ได้กินไอติมอร่อยๆแล้วก็ได้ประวัติคร่าวๆของเจ้าของนะครับเนาะ
เจ้า
ครับที่แท้เป็นชื่อร้านของพ่อตานะครับเนาะ
แม่ละเจ้า
ครับใช้ชื่อของพ่อตานั่นเองนะครับไปลุยกันต่อเนาะ ขับมาสักพักหนึ่งก็จะผ่านหมู่บ้าน ชาวมงนะครับ
แม่ขิแม่คริ
ขายเลยเนาะ
ไก่ทอด
อ๋อไก่ทอด
ของฝาก
มีร้าน เล็กๆข้างทางนะครับ ครับม่อนแจ่มอยู่ซ้ายมือนี่นะครับ
หมด
อ๋อทะลุหากัน ก็เป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวนะครับ ว้าว อ๋อตรงนี้เป็นบ้านแกะแม่ขิ
จุด จุดท่องเที่ยวฮิตนะคะ
ครับ
เอาตรงไปสะเมิง
เนี่ย ตรงไปสะเมิงซ้ายมือม่อนแจ่มนะครับ โอ้โซนนี้ก็มีสถานที่ท่องเที่ยวให้ได้รับชมนะครับ
จัดไป
เอาตรงไป
นี่ไง เอ่ออัลปาก้าแกะอัลปาก้าเอาไหมไปที่
ฟาร์มแกะอัลปาก้า
สักหน่อยไหม มามาแอลที่ฮิตอีกที่หนึ่งนะคะ ไปไปที่ลุย ว้า
หาที่จอดรถกันก่อน
ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ หาที่จอดรถกันก่อนเนาะ
เออจอดตั้ง
ฟาร์มแกะอัลปาก้าม่อนแจ่ม
จอดจอดไปนี้ไปตั้งนู่นเลย
เจ้า ทั้งพูดเลย
อ่ะก็มาแวะกันที่ฟาร์มแกะอัลปาก้าม่อนแจ่มนะครับก็ซื้อบัตรเข้านะครับ
มาและเจ้า แน่ มาตั้งแต่เจ้า
ผู้ใหญ่หนึ่งร้อยเด็กห้าสิบค่ะ
ที่เป็นเด็กนะ <laughs> คนเฒ่าเท่าไหร่สูงวัยอ่ะแลก
ผู้ใหญ่หนึ่งร้อยเด็กห้าสิบนะครับ
สองร้อย
อะอย่างได้ก่อ
เป็นส่วนลดเครื่องดื่มยี่สิบบาทค่ะ
อ๋อ
อืมส่วนลดยี่สิบบาท
เครื่องดื่ม
ครับ
ใบละยี่สิบ
ขอบคุณค่ะ
จ้า
ครับคนมาเที่ยวเยอะไหมครับ
วันนี้ไม่ค่อยเยอะค่ะ
ไม่ค่อยเยอะเหรอครับอ๋อ
ต้องเป็นเสาร์อาทิตย์เนาะนี่ของฝากที่ระลึก
โอ้ทำน่ารักเลยนะ เชียงใหม่ก็มีฟาร์มแกะนะครับ
เปิดเมืองหรือยังแม่นอก
ประมาณหนึ่งปี
เปิดได้หนึ่งปีอ่าโอเคครับป่ะ
หนึ่งปีแล้ว นี่ไง โอ้เปิดเปิดเจ้าเหมือนกันเนาะเพราะเช้าเช้าหมอกจะลงแล้วก็บรรยากาศดีนะคะ
ครับ
ปิด ห้าโมงครึ่ง
นะโทรมาสอบถามได้นะครับเบอร์โทรตามนี้นะ ป่ะ
กันเถอะค่ะ
ชมบรรยากาศข้างในกันนะครับ
ฟาร์ม
พากันมาเลาะท่องเที่ยว
ปลาแอล ปลาแอลพ่องไปที่ อุ้ยยืนอยู่นู่นเลย
โอ้
ร้านกาแฟสวยมาก
ทางเข้าสวยนะเนี่ย
ล่ำลื่น
ทำไปเล่นไปเนาะ
มุมนี้สวยนะมุมนี้สวยนะ
ครับ อ่ะได้ยินเสียงน้องแกะละ
ไป ไปกันเถอะ อืมมุมนี้งาม นี่มันทำทางเดินแบบน่ารักเนาะ
ใช่
เราเดินไปชมแกะก่อนหรอกเดี๋ยวค่อยมาดื่มน้ำเนาะ
เจอแล้วน้องแกะนะครับอือหือน่ารักน่าชังเลย
พัน พันอะไรนะน่ะคอยาว
เอาปากก้าเหรอ
ๆคอยาวๆนู่นนะกำลังนั่งที่ร่มนะก็ฉลาดเหมือนกันเนาะ
ครับโอ้มีพันคอยาวด้วย
น่ารักนะ ก็น่ากะพันอะไรเนี่ยก็ อาปาก้า
ครับ หนูหนูเดี๋ยว
มีสองพันนะคะ
เดี๋ยวลองไปสัมผัสใกล้ชิดน้องแกะนะครับมีสองพันครับวันนี้
ค่ะ โอ้เจียงใหม่เขาก็มีแกะเหมือนกันนะปกติไปเที่ยวแต่ดอยช้างเนาะ
ใช่
อันนี้คือมาแอลฟาร์มแกะที่แม่ริมบ้างนะคะม่อนแจ่ม เราสามารถเดินไปข้างล่างได้นะไปที่ไปกอ
อ้าวไม่ได้กินเลย
ตุยขนาด มาไปทิพย์
ป่ะ เดินเข้าทางนี้ อึ๊บ
นี่ชิงช้าแบบ
ดีจ้า โอ้โหมีตัวเล็กด้วย อืมตัวเล็กก็น่าชังอะเนี่ยดีจ้า
หน้าตานะฮะ
อืม
ไปที่วันนี้แล้ว
ครับ
เดี๋ยว
โอ้โหอยู่กันเป็นฝูงนะครับ ก็เพลินๆนะครับถ้าเกิดได้มาโซนม่อนแจ่มนะครับ
นี่ ดูดูฝูงแกะก่อนนะ
ครับ
ว้าว
โอ้โห
เดี๋ยวไปดูน้องคอยาว อัลปาก้าเนาะอันนี้เป็นสายพันธุ์ธรรมดานะนี่
ชอบตัวเล็กนี่มากเลยอะน่ารักอะ
อันนี้ดูขนเป็น
เออ
เหมือนตุ๊กตาเลยอะ
ใช่อุ้มได้ไหมเนี่ย เขาให้อุ้มไหม
น่าจะได้
ครับ
แต่เก็บภาพสักช็อตหนึ่ง
ว้าว อ่ะน้องเขาไปตามอาหารละ
นี่เนี่ย
ไปแล้วไปแล้ว นู่นนู่นนู่นโอ้โหไปแล้ว <laughs> เขาวิ่งไปตามอาหารนะครับ
สองตัวคอยาวนั่งนิ่งให้ถ่ายรูปตรงนู้นนะ
ครับเดี๋ยวค่อยไปถ่ายเขาเนาะ
แอบมาถ่ายในนี้ดีกว่า
เมื่อกี้เห็นแวบๆอยู่ตรงซุ้มตรงจุดนี้
จุดพัก คอยาวขนาด
โอ้ นี่ไงอัลปาก้าน่ารักมาก
โอ้ย
สวัสดีจ้า โอ้ เหมือนแมวผสมกระต่ายอะไรสักอย่างนะ บอกไม่ถูก
น่ารักน่ารัก
เออน่ารักมากเลยอ่ะ
เฮ้ย
<laughs>
สวัสดีจ้า
สวัสดี โอ้ น่ารักเนาะ
นั่งนิ่งเลยอะ
ใช่
สอง
ตาเขาแบ๊วมากเลยอ่ะ
ตาหวาน
เออ อืม เขาเชื่องมากเลยนะ
ตัวใหญ่มากนี่
ครับ
นี่ฮอตขนาดเนี่ย ไซส์ยักษ์เลยตัวนี้นะ
<laughs>
เนี่ยมาอยู่มาอยู่ในมุมนี่นะพักผ่อนนะคะ โอ้
เขาชอบอากาศเย็นนะ ใกล้กับพัดลม อยู่ใกล้ๆแล้วหลงไหลเลย
แม่น
นะครับ
น่ารักมาก ดูขนาดตัวใหญ่มาก
ครับ ดูเขานั่ง <laughs> เหมือนพุดเดิ้ล <laughs> พุดเดิ้ลคอยาว <laughs> เอาปากก้านะครับ
พี่เบียร์ไปดูสีน้ำตาลนู่น
ครับ เขาเป็นพุดเดิ้ลใช่ไหมเนี่ย
นู่นสีน้ำตาลนู่นพี่เบียร์
<laughs> หนูเป็นพุดเดิ้ลคอยาว
นี่ตัวใหญ่มาก
อ๋อ ทางออกตรงนี้
แป๊บหนึ่งได้รูปมาแล้วค่ะ
โอ้โห เร็วมากอะ
เร็วเร็ว
น้ำตะโกนบอกทีเปียวกบ
อืม
ร้อยเดียวร้อยเดียวนะจ๊ะเอาไหมเอาไปที่ระลึกอุดหนุน
ครับ
เก็บไว้เป็นที่ระลึกค่ะ
น้องเลย
หนึ่งร้อยบาทเหรอครับ
หนึ่งร้อยบาท
อ๋อ โอเคครับ เป็นที่ระลึกนะ
ถือไว้เป็นที่ระลึกได้ค่ะ
ไป
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากนะค
ครับ
จ้
ครับ
ะ
า มาแอลกันได้มาแอลกันได้เจ้าฟาร์มแกะ
ป่ะ
สายเซลฟี่ต้องมาเนาะ
ครับ